ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นเด่นบนนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะ เด่น10หน่วยบนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะนี่ค่ะ ดูกันเลยกันนะคะ เล่มนี้นะคะ เดี๋ยวดูเล่มแรกก่อนเนาะคือทั้งหมด3สูตรนะคะ แต่นาคจะลงในคลิปเดียวกันหมดเลยนะคะ หมายถึงว่า10หน่วยบนก็คือ3สูตรชนเลยเนี่ยค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มตอง7นะตอง7งวดที่แล้วนะคะ ได้1ได้2ได้3ได้9อันนี้เน้นเฉพาะ10หน่วยบนเท่านั้นนะคะ ถ้ามันขึ้นหลักร้อยก็คือว่าหลุดนะคะ นี่ค่ะก็เข้าไปที่หลัก3นะคะ เข้าไปที่หลัก3เนาะคือของงวดที่แล้วนะคะ ก็คือออก603แล้วก็คือของงวดนี้นะคะก็คือ1มีนา1มีนานะคะ1มีนาก็ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ได้3ได้4ได้1ได้9 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นชุด10หน่วยนะคะ เป็นชุด10หน่วยเท่านั้นนะคะ เป็นชุด10หน่วย แต่ถ้าขึ้นหลักร้อยก็คือหลุดนะคะ ใช่ เพราะว่าอันนี้นาคเน้นมาแค่10หน่วยบนเท่านั้นนะคะ นาคเน้นมาแค่10หน่วยบน เนาะแล้วก็เล่มนี้นะคะเล่มต่อไป เล่มตอง5นะคะ เดี๋ยวนะ เล่มตอง5งวดที่แล้วก็คือได้ที่2ได้4ได้9ได้6ก็คือหลุดนะคะ หลัก6มันขึ้นเป็นหลักร้อยนะคะ มันไม่อยู่ใน10หน่วยก็ถือว่าหลุดนะคะ ถ้า สูตรมา10หน่วย แต่มันดีดขึ้นหลักร้อยก็ถือว่าหลุดนะคะ ก็คือว่าสูตรนั้นก็คือหลุดนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้ก็คือหลุดนะคะ ของงวดที่แล้วเนาะที่ออก603นะคะ แล้ววันนี้นะคะ งวดนี้นะคะ ก็คืองวดของวันที่1มีนางวดของวันที่1มีนานะคะ งวดของวันที่1มีนา ของวันที่1มีนาก็ได้ที่หลัก3หลัก4แล้วก็หลัก1นะคะ สูตรนี้นะ สูตรตอง5ได้3ได้4ได้1นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ชุดนี้นะคะ แล้วก็อีกเล่มนึงนะคะเนี่ยค่ะ อีกเล่มหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ งวดที่แล้วก็คือเข้าที่หลัก3นะคะ ก็คือหลักหน่วยนะคะ ที่น่าคิดได้ก็คือมี1มี5มี3มี1มี5มี3นะคะ มี1มี5มี3นี่ค่ะ มี1มี5มี3ก็คือเข้าที่หลัก3ก็คือหลักหน่วยนะคะ แล้วงวดนี้นะคะก็คือ1มีนา1มีนาก็ได้ที่หลัก6หลัก7หลัก8คือได้3หลักนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ดูนะคะ อันที่หลุดน่ะ มันหลุดดีดขึ้นเป็นหลักร้อยนะคะ ที่มันหลุดอ่ะ มันหลุดดีดขึ้นเป็นหลักร้อยนะคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน6 2 8เห็นไหม ขึ้นหลักร้อยไม่ได้มา10หน่วยก็ถือว่าหลุดนะคะ เนี่ยแล้วก็งวดที่ออก307นี่ก็เหมือนกัน3มันดีดขึ้นหลักร้อยนะคะ3มันดีดขึ้นหลักร้อยนะคะ ก็คือหลุดนะคะ เพราะว่านี้นาคเน้นไปที่หลัก10หน่วยเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็คือของงวดวันที่1มีนาปี64ก็คือได้6ได้7ได้8ได้6ได้7ได้8นี่ค่ะ ดูนะได้6ได้7ได้8 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ใช่ เพราะว่าฉะนั้นก็คือนาคเอา3สูตรนี้คือ ลงในชุดเดียวเลยนะคะ ก็คือ3สูตรนี้คือลงในชุดเดียวเลย ก็คือเซตเดียวกันเลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคขออนุญาตหาแสงก่อน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะเห็นนะ คือ หน้าก็นั่งทำอยู่ที่ร้านนะคะ ใช่ คือหน้าร้านของหน้าคือมันจะเป็นพระอาทิตย์ คือมันจะตกช่วงหน้าร้านนะคะ คือมันก็จะมีแสงสะท้อนเนาะ คืออาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ตอง6นี่ก็คือได้หลัก6หลัก7หลัก8นะคะ หลัก6หลัก7หลัก8อันนี้ก็คือเป็นชุด10หน่วยบนนะคะ เป็นชุด10หน่วยบนนะคะ เป็นชุด10หน่วยบน3สูตรชนนะคะ ถามว่ามันชนตัวไหน ถ้าเป็นสูตรนี้กับสูตรนี้ก็คือ3กับ4ก็คือ1เนี่ยมันมาเลขเดียวกันเลยนะคะ เนี่ยมันมาเลขเดียวกันเลย ทั้งหมดเลย3 4 1แต่ชุดนี้นะคะก็คือ6กับ9เนาะ อันนี้6กับ9ตัวเดียวกันนี่ค่ะ แต่ถ้ายังไงก็คือทั้งหมดมันตามสูตรนะคะ ใช่ มันจะเข้าจะหลุดก็คือทุกอย่างตามสูตรนะคะ แต่จริงๆแล้ว น้อยชุดก็มีนะคะ ใช่ หมายถึงว่าหลักเลขอะแต่ทีนี้ว่าหลักเลขที่นาคทำออกมาที่ว่านาคแยกไว้เนี่ย คือมันไม่ได้เน้นนะคะ ไม่ได้เน้น10หน่วยเนาะ มันไม่ได้เน้นว่ามันจะมา10หรือมันจะมาหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันก็จะเอามาลง เป็น10หน่วยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าชุดนี้ที่นาคทำลงเนี่ยคือมันเป็นชุดเน้นหลัก10หลักหน่วยเท่านั้นนะคะ ถ้าขึ้นหลักร้อยก็ถือว่าหลุดนะคะ ถ้าขึ้นหลักร้อยก็ถือว่าหลุดนะ ก็คือว่าไม่เข้านะคะ ใช่ เพราะว่าจริงๆคือชุดนี้นาคทำคือทำเป็นหลัก10หน่วยนะคะ ทำเป็นหลัก10หน่วย เพราะฉะนั้นถ้ามันดีดขึ้น หลักร้อยก็ถือว่าหลุดนะคะ ใช่ ถ้ามันดีดขึ้นหลักร้อยก็ถือว่าหลุดนะคะ ก็ดูนะคะ ใช่ ก็คือหวยออกเสร็จเนาะ หน้าก็รีบทำลงเลยนะคะ เพราะว่า ก็คือมีงานนะคะ ใช่ ก็คือ หน้าก็คือมีงานหลายอย่างนะคะ ที่จะต้องทำนะคะ ก็คือ ก็ต้องรีบลงนะคะ แล้วก็จะรีบลงชุดสรุป คือจริงๆ สรุปทุกสูตรหน้าก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ก็จะทยอยลงสูตรย่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่า คือมันก็ต้องตามล็อกของเขานะคะ ใช่ ชุดสรุปทุกสูตรแล้วก็วัดใจคือก็ลงสุดท้าย แต่อันนี้คือนาคทำ นาคก็ต้องลงไปตามเซตของเขาก่อนนะคะ แต่จริงๆคือชุดสรุป บน เสร็จแล้วล่างเสร็จแล้ว ทุกสูตรเด่นคือมาหมดแล้ว คือนาคทำเสร็จแล้วนะคะ ใช่ แต่ก็จะทยอยลงเนาะแต่พรุ่งนี้ก็ นาคว่าจะลงให้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ จะลงให้ครบหมดเลย เพราะว่าหวยออกเสร็จแล้วคือนาคก็จะรีบลงไล่ๆไปเลยเนาะใช่ก็คือให้ครบ สูตรที่ว่าเคยลงนะคะ ให้ครบสูตรที่ว่าเคยลงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือ บางท่าน ก็จะชอบหลักเลขไม่เหมือนกันนะคะนาคบอกไว้ก่อนนะ คนเขาเคยได้กับสูตรไหนเขาก็จะถามหาสูตรนั้นนะคะนาคก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไม่เป็นไรก็คือลงสูตรไหนที่เคยลง เพราะตอนแรกนาคว่าจะตัดนะคะ หมายถึงว่าสูตรไหนที่ว่ามัน ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเยอะแยะคือนาคก็จะตัดออกก็คือจะลงเป็นชุดๆเด่นๆไปเลย แต่ทีนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ ก็คือ ไลน์เข้ามานะคะ ก็คือ ขอนะคะอ่ะไม่เป็นไรก็คือจัดไป เดี๋ยวนาคจะทยอยลงให้ครบนะคะ ที่ว่านาคเคยทำลงนะคะ จะให้ครบเนาะ แล้วก็ค่อยลงชุดสรุปแล้วก็ลงชุดเด่นไปเลย เพราะว่าจริงๆหวยออกเสร็จนะคะนาคก็ทำเสร็จ หวยออกเสร็จ คือนาคได้ คือนาคก็รีบทำเลยเนาะคือจริงๆแล้วขอแค่ว่าเรามีสตินะคะ ก็คือเราก็สามารถที่จะทำงวด ที่จะออกงวดวันที่1มีนานี้คือได้เลยนะคะ แต่จะเข้าจะหลุดทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ จะเข้าหรือจะหลุดคือทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตร ถ้าสูตรมันเดินดีนาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่ามันจะต้องมา <laughs> แต่ถ้าสูตรมันหลุดมันก็คือต้องว่ากันไปตามหลุดนะคะ เพราะว่านาค ยืนนะคะ นาคยืนตามสูตรนะ ใช่ นาคยืนตามสูตรนะคะ สูตรมาแบบไหนคือ จัดไปแล้วก็ทำไปแบบนั้นนะคะ ใช่ ทุกอย่างก็คือว่ากันไปตามสูตรนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นาคก็ เอา3สูตรนะคะ3สูตรหลัก10หน่วย3สูตรชนเด่น ก็ มาลงให้ได้ชมกันนะคะ ใช่ แต่จริงๆแล้วคือ หวยออกเสร็จนาคก็จะพยายามรีบลงเลยนะคะ ใช่ เพราะว่านาคก็ จะลงหวย3รัฐนะคะ จะลงหวย3รัฐ3รัฐแล้วก็ดาวโจนนะคะ ก็คือ ตามคำขอมานะคะ <laughs> คือนาคทำสถิติของเขาไว้แล้วนะคะ แต่คือ ก็ยังไม่ได้วันที่จะลงนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะ3รัฐน่ะคือหน้าทำลงแบบไหนก็คือ ของเขาอ่ะคือมันช่วงกลางคืนนะคะ ใช่นาคดูมัน22นาฬิกาก็ประมาณ4 ทุ่มมันก็น่าสนนะคะ ใช่และอีกอย่างหนึ่ง ช่วงนั้นน่ะ คือคนก็อาจจะมีเวลาแบบดู หรือเข้ามาชมในสูตรของนาค ก็น่าจะมีนะคะ ใช่นาคก็เลยว่าอ่ะก็น่าลุ้นนะคะ ชุดนี้สูตรนี้เนาะ ถ้ายังไงก็คือก็ติดตามด้วยนะคะ จริงๆน่าจะทำเหมือนของฮานอยนะคะ ถ้าเป็นของสามรัฐ น่าจะทำเหมือนของฮานอยเลย ก็คือ7สูตรเลย แต่น่าจะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ บางทีชุดนี้น่าจะไม่ได้ทำนะ แต่น่าจะทำแบบ7สูตรแล้วก็แผ่นใหญ่ไปเลยเนาะเพราะว่ามันจะได้ดูแบบง่ายๆน่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ใช่ แต่น่าก็คือนั่งพิจารณาอยู่เนาะ นั่งดู ว่าแต่ละวันนี่คือตัวเลขของเขามันจะมาแบบทางไหนแบบไหนแนวไหน นี่ค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ ก็เป็น3สูตร3สูตรชนเด่นของบนนะคะ ใช่ ก็คือสูตรไหนที่มันเดินดีหรือเคยได้กับสูตรไหนก็คือดูไปที่สูตรนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ฝาก เพื่อนๆนะคะ คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจนะคะ แล้วก็นาคก็ฝากเพจของนาคด้วยนะคะ ในเพจก็จะมีสินค้าที่ร้านนะคะ ก็คือลงเนาะ นาคก็จะพยายามถ่ายสินค้าลงเยอะๆนะคะ คือสินค้ามันก็มีนะคะ มันก็มีเยอะแยะมากมายแหละทั้งชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่ชิ้นเล็กๆก็นาคก็ยังไม่ได้ถ่ายลงนะคะ ใช่ ถ้ายังไงก็คือ ก็จะพยายามเนาะใช่คือ จะพยายามทำนะคะ ถ้ายังไงใครชอบแบบไหนยังไงก็คือ โทรคุยหรือสอบถามได้นะคะ สินค้าที่ร้านเนาะถ้ายังไงนาคก็ฝาก เพจแล้วก็เฟซนะคะ แล้วก็ ในช่อง YouTube นะคะ นาคก็จะลงเป็นพระเครื่องนะคะ ใช่ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรคุยหรือสอบถามได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็เอา 10 หน่วยบนนะคะ 10 หน่วยบน 3 สูตรชนเด่นมาลงให้ได้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็ สวัสดีนะคะ